ว่าตรวจ nipt เป็นชายแต่คลอดเป็นหญิงค่ะ ต้องตรวจโครโมโซมเด็กซ้ำไหมคะ อันนี้มีสอง เดี๋ยวพูดอะไรคือยกตัวอย่างกรณีหนึ่งแล้วกันนะคะ ที่สามารถเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้นะ ก็คือ เคยมีท้องแฝด นะคะ แล้วเป็นแฝดชายหญิง แล้ว เด็ก ผู้ชายเนี่ย เขาฝ่อหายไป แต่ว่ายังเหลือโครงสร้างของโครโมโซม Y อยู่ มันก็เลยตรวจเจอโครโมโซม Y nipt ก็เลยอ่านว่า เป็น Y นะคะก็เพราะว่า nipt เนี่ยมันจะอ่านว่าเจอหรือไม่เจอโครโมโซม Y เท่านั้น ถ้าเกิดว่ามันมีโครโมโซม Y ของแฝดคนที่หายไปหลงเหลืออยู่ มันจะอ่านว่า detect โครโมโซม Y มันก็เลยแปลเป็นผู้ชายก็ได้นะคะ อีกกรณีหนึ่งก็คือน้องไม่ได้เป็นแฝดเป็นเด็กครรภ์เดี่ยวนี่แหละ แต่ว่า โครโมโซมชุดโครโมโซมของเขาอ่ะเป็น Y นะคะ แต่ลักษณะทางเพศนะที่แสดงออกมาเนี่ย มันไม่สามารถแสดงออกมาได้จากการที่มีความผิดปกติของพันธุกรรมนะคะ เขาเรียกว่า androgen insensitivity syndrome นะคะ หรือ AIS นะคะ ก็คือ เขาเรียกอะไรดี receptor หรือตัวรับอะตัวรับฮอร์โมนเพศชายของน้องอะมันไม่เอาไปแปลผลไม่เอาไปทำงานนะคะ ลักษณะ ทางเพศภายนอกอะมันก็เลยกลายเป็นผู้หญิงไปนะคะ แต่ว่าเขาอะอาจจะมีอัณฑะนะคะ ซ่อนอยู่ในช่องท้องหรือ ที่เลเบียที่แคมก็ได้นะคะ อันเนี้ยถ้าสมมุติว่าคุณแม่สามารถตรวจได้นะคะ ก็อยากจะให้ตรวจโครโมโซมในเลือดน้องเลยนะคะ ว่าเป็นหญิงหรือเป็นชายกันแน่นะคะ ถ้าโครโมโซมมันอ่านว่าเป็นชายอันเนี้ย เราจะต้องไปหาว่าอัณฑะมันอยู่ที่ไหนนะคะแล้วก็เอาออกซะนะคะ เพราะว่าถ้ามันอยู่ในช่องท้องเนี่ย ในอนาคตมันจะกลายเป็นมะเร็งได้นะคะ ส่วนถ้าลักษณะทางเพศด้านนอกเป็นผู้หญิง เราก็เลี้ยงดูเขาแบบผู้หญิงได้ค่ะคุณแม่น้องเขาเนี่ยก็ จะไม่มีประจำเดือนนะคะ แล้วก็ช่องคลอดเนี่ยอาจจะสั้นนะคะ อาจจะต้องไป ใช้อุปกรณ์ในการช่วยค่อยๆให้ช่องคลอดขยายขึ้นนะคะ แล้วก็เตรียมพร้อมเรื่องนี้แหละนะคะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือ น้องเขาก็จะไม่สามารถมีลูกได้นะคะ แต่ลักษณะทางกายภาพเขาก็จะเป็นผู้หญิง แล้วก็เป็นผู้หญิงที่ไม่มีหนวดไม่มีเคราอะไรนะคะ เพราะว่า ตัวรับสัญญาณฮอร์โมนเพศชายเขาอะไม่ทำงานนะคะ ดังนั้นก็ประมาณนี้ อันนี้ยกตัวอย่าง2กรณีที่เจอได้บ่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าหมอแนะนำให้ตรวจ เลือดน้องนะคะ ว่าชุดโครโมโซมมันเป็นอะไรนะคะ ถ้าน้องคลอดออกมาแล้วเนาะ
ซินเซีย เพื่อสุขภาพคุณแม่หลังคลอดและน้ำนมคุณภาพ วัยทำงานที่อ่อนเพลียขาดการพักผ่อน วัยทองที่ทานข้าวไม่ค่อยได้ อ่อนเพลีย